สุดคึกคักรับลมหนาวเปิดสะพานท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่เที่ยวให้สุขใจออกกำลังกายเพื่อสุขภาพผ่านมาแล้ว สิบเจ็ด วันนะคะ กับบรรยากาศสุดๆลมหนาวยามเย็นและยามช่วงเช้ามืด ที่นี่ก็จะมีประชาชนมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ คลายเครียดยามเย็นก็มานั่งพักผ่อนปลายสะพานท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นแห่งเดียวในอำเภอคลองใหญ่ค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจให้พ่อค้าแม่ค้าเขาได้หารายได้เลี้ยงครอบครัวนะคะ ในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ มีประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่มาจับจ่ายมานั่งชมวิว รอรับพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าในยามเย็น ทางพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ ก็นำน้ำนำเครื่องดื่มอาหารการกินต่างๆเนี่ยมาวางขายหลากหลายเลยนะคะ เป็นแถวเป็นแนวมีระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดด้วย เช่นมาจากจันทบุรี ระยอง ตราด แล้วก็มีชาวกัมพูชานะคะ ก็เดินทางมาท่องเที่ยวชมบรรยากาศสุดปังเป็นจำนวนมากค่ะ เข้ามาท่องเที่ยวชมบรรยากาศปลายสะพานรับลมหนาว นั่งรับประทานอาหารต่างๆ มีให้เลือกมากมาย ส่วนใหญ่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศเลย เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมาตกปลาบ้างนะคะ พาครอบครัวมานั่งพักผ่อนบ้าง โดยทางท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่เนี่ยเขาจะเปิดให้ท่องเที่ยวในเวลาตีห้าถึงสามทุ่มของทุกวัน โดยการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ โดยพ่อค้าแม่ค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าดีมากๆเลยที่ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเข้ามาขายของได้ทำให้มีรายได้วันละกว่าพันบาท บางวันเนี่ยถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ส่วนวันธรรมดาเนี่ยก็พอขายได้เหมือนกัน ประชาชนส่วนใหญ่มาออกกำลังกายที่นี่เนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยตัวเองแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงด้วยนะคะ รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเยาวชนได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ยังประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปได้เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ที่นี่นะคะ เพื่อเปิดให้ประชาชนเข้ามาออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยค่ะ แต่มีข้อห้ามนะคะ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาภายในบริเวณท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดและทรัพย์สินของทางราชการด้วย ใครฝ่าฝืนนี่ผิดกฎหมายพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาเสพติดทุกประเภทนะคะ และจะต้องถูกดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดด้วยค่ะ
เป็นไงฮะขายดีไหมครับ
ดีครับเสาร์เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็ประปรายครับผม
อืมแล้ว
วันนี้ก็ร้านค้าก็มากลางๆครับมีหลายงานครับสิ้นปี
อืม อ๋อ แล้วขายมากี่วันแล้วเนี่ย
ผมขายตั้งแต่เริ่มอะครับ ผมขายที่ที่สองที่แรกไม่ได้ขายครับติดงาน
อืมแล้วขายได้วันละเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อจันทร์ถึงศุกร์อะครับ ก็ไม่ไม่กี่ร้อยครับเสาร์อาทิตย์ก็ถึงพันนิดๆครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับผม
วันเสาร์ก็ขายได้ประมาณพันพันกว่าบาทนะ
ได้ครับ ใช่ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ประมาณนี้ครับ
แล้วนี่มาขายทุกวันเลย
ขายทุกวันครับ ประมาณผมมามาสามโมงถึงประมาณสองทุ่มครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ว่าเขาเปิดสะพานปลาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีครับ ผมว่าโอเคแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะเขามีเงินซื้อเราเราก็มีตังค์ไปซื้อของตลาดเนาะเขาเวียนดีครับ ผมชอบครับ
เป็นไงครับวันนี้ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
คนเยอะไหมครับ
คนเยอะมากเลยค่ะ
มาขายกี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งมาขายวันแรกค่ะ
แล้วเป็นไงดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ น้ำเกือบหมดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเอ่อมีความเอ่อยังไงบ้างครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างที่มาขายของที่สะพานปลา
วิเชียรม่วงศรีผู้สื่อข่าวภูมิภาคประจำจังหวัดตราด ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน